สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับการทำ Level นะครับหรือว่าการทำด่าน ว่าเราจะมีวิธีการ lock Level อย่างไรนะครับให้เล่นได้ตามลำดับนะครับเช่นเล่น Level 1ก่อนผ่านแล้วถึงจะไปที่ Level 2ได้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะเปลี่ยนชื่อ Layout นะครับ Rename เป็น Layout เมนูหลักก่อนนะครับเมนูนะครับ Event Sheet ตรงนี้นะครับเราก็จะ rename เป็น e menu ครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการสร้างปุ่มขึ้นมา insert new object sprite btn play นะครับเป็นปุ่มสำหรับคลิกเข้าเล่นเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพ play เข้ามา แล้วคลิกขวา insert new object ไปเลือก input แบบ touch เข้ามา insert นะครับ เมื่อ โหลดเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะไปสร้าง layout ที่ 2 ขึ้นมานะครับ คลิกขวา add layout นะครับ แล้วก็ add event sheet ทำการปรับ layout นะครับ แล้วก็ปรับขนาด layout เป็น 1280, 768 กด enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับในหน้านี้เราก็จะตั้งชื่อนะครับ rename เป็น level select ครับ เป็นการเลือกหน้า level นะครับว่าจะให้เล่น level ไหนบ้างนะครับ คลิกขวา event sheet rename เป็น e level ในหน้านี้นะครับในหน้า level select เราก็คลิกขวา insert new object ขึ้นมา เลือก sprite นะครับเลือก bg กด insert ครับ แล้วก็ไปนำภาพ bg ของการเลือก level เข้ามาครับ ปรับขนาด เสร็จแล้วคลิกขวา insert new object ไปสร้างปุ่ม sprite นะครับ btn select นะครับ กดปุ่ม Insert คลิกขวา Import Frame from File นะครับ เราจะใช้ 2 ปุ่ม ครับคือปุ่ม Lock กับ Unlock เข้ามา คลิกขวา Delete Frame 0 ทิ้งไปนะครับ นำภาพล็อกมาไว้ที่เฟรม 1 แทน จากนั้นไปที่ Default Speed ตรงนี้ให้เป็น 0 นะครับ แล้วก็ กำหนดขนาด ครับให้เหลือสัก 100 คูณ 100 คลิกที่ Apply OK และนะครับกำหนด Original Point นะครับ คลิกขวา Quick Assign เป็น Top Left นะครับให้อยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ คลิกขวา Quick Assign Top Left นะครับ เสร็จแล้วปิด ทำการ Control แช่ไว้แล้วก็ลากปุ่มออกมา เป็น 4 ปุ่ม กดชิปแช่ไว้เลือกทุกปุ่มคลิกขวา Align Edge Top คลิกขวา Align Space Horizontal นะครับเพื่อให้ จัดระยะห่างเท่ากัน จากนั้นกด Ctrl แช่ไว้นะครับ ลากออกมาอีก เราก็จะได้เป็น8 Level นะครับ จะได้เป็น8 Level เสร็จแล้วคลิกลงไปแล้วก็นะครับ ไปที่ Instance Variable นะครับ กดบวก ตั้งชื่อว่า lev ตั้งชื่อตัวแปรภายในนี้นะครับ เสร็จแล้ว Initial Value นะครับ ให้ตั้งค่าเป็น 1สำหรับปุ่มแรกนี้นะครับ กดปิดไป คลิกลงปุ่มที่2นะครับ เปลี่ยนค่าตัวแปรเป็น2 Level 2 นะครับ ปุ่มที่ 3 เป็นเลข 3 เลข 4 5 6 7 แล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็คือ 8 นั่นเองนะครับ คลิกขวา Insert New Object ครับ เอาข้อความ มาประกอบตรงนี้นิดนึงนะครับ Level แล้วก็ไปเลือก Select ครับ นำข้อความเข้ามา เป็น Level Select จากนั้นเราจะสร้าง Sprite Font ขึ้นมา คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite Font Plus กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพ Sprite Font นะครับ ซึ่งจะมีขนาด 69 คูณ 92 นะครับ กดปิดลงไป แล้วก็กำหนดค่า sprite font ตรงนี้นะครับ 69 แล้วก็ 92 นะครับ เทคตรงนี้อาจจะพิมพ์เลข 0 ลงไปหรือเลข 1 ลงไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ horizontal ตรงนี้เราจะให้เป็น center top เป็น center แล้วนำ sprite font ตรงนี้นะครับออกมาไว้ด้านนอก ในหน้า Level Select มีแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะสร้าง Level เกมแต่ละ Level นะครับ ในที่นี้จะสร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บ Layout แต่ละ Level คลิกขวา เลือก Add Sub Folder นะครับ ตั้งชื่อว่า Level จากนั้นคลิกขวาที่โฟลเดอร์ชื่อว่า Level เนี้ยนะครับ แล้วก็ Add Layout เข้ามานะครับ Add Event Sheet ด้วยนะครับ ตั้งชื่อ Layout ว่า 1 นะครับ ดับเบิลคลิก Layout 1 ขึ้นมา แล้วก็ปรับขนาด ตรงนี้จะให้เป็น 1280, 768 เปลี่ยน Event Sheet Rename ตรงนี้เป็น E Game Event Game ในเกม Level 1 ตรงนี้นะครับ เราจะใส่อะไรนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ ก็จะ insert new object sprite btn home ปุ่มกลับหน้าหลัก กดปุ่ม insert นะครับ คลิกลงไป แล้วก็ไปโหลดภาพ btn home เข้ามา จากนั้นคลิกขวา insert new object นะครับ sprite ตั้งชื่อว่า win เหมือนกับการเล่นเกม ชนะแล้วนะครับ ก็จะนำภาพมาประกอบ เสร็จแล้วก็จะไปนำ sprite font ที่ ตรงนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ มาแสดงว่าตรงนี้คุณกำลังอยู่ที่ Level 1นะครับ ประกอบการอธิบาย เมื่อเราทำหน้าเกม Level 1 เสร็จนะครับ เราก็จะทำการคลิกขวา Duplicate นะครับ ตั้งชื่อว่า 2 นะครับ เราก็จะได้ด่านที่ 2 ขึ้นมา จะแก้เลขตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่าตรงนี้คุณกำลังอยู่ด่านที่ 2 คลิกขวา Duplicate ตั้งชื่อว่า 3 นะครับ เราก็จะแก้เลขตรงนี้ นะครับ ให้เป็นเลข 3 ตรงเช็คนะครับเราทำสัก 3 ด่านนะครับ ประกอบคำอธิบาย เมื่อนะครับทำครบแล้วนะครับ Object ต่างๆ ทีนี้เราก็จะมาทำการใช้คำสั่งใน Event Sheet ครับในแต่ละ Layout กันครับอันดับแรกเราก็ไปที่ e-menu นะครับ add event touch next on tap object next ครับแล้วก็ไปเลือก btn play กดโอเค done add action ขึ้นมา system next go to layout next ไปที่ level select ครับเมื่อกดปุ่ม play เราก็จะให้ไปที่หน้า level select ซะก่อนนะครับ ทดสอบรัน กดปุ่ม play ก็จะมาหน้า level select นะครับ ทีนี้ในหน้า level select เนี้ยนะครับเราก็ดับเบิลคลิก e level ขึ้นมานะครับ อันดับแรกเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน add global variable ครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า level ให้ค่าเริ่มต้นเป็น 1 กดปุ่มโอเค จากนั้นนะครับ add event ขึ้นมาเลือก system next on start of layout done คลิกขวา add sub event ขึ้นมานะครับเลือก button select btn select นะครับคลิกที่ next แล้วเลือก compare instance variable next ตรวจสอบค่าว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ less or equal ตรงนี้ value ตรงนี้ลบ0ออกพิมพ์คำว่า level นะครับจะเห็นเป็นตัวแปรลูกโลกสีเขียวนะครับดับเบิลคลิกเอาเลย done add action ขึ้นมาสั่งให้ button next นะครับ set animation frame next เป็นเฟรม0นั่นเอง add action อีก ไปที่ button next เลือกนะครับ spawn another object next click to choose นะครับให้ไปเลือก sprite font กดโอเคนะครับเราจะให้ตัวเลข sprite font มาโชว์ที่ปุ่ม level นั่นเอง จากนั้น add action คลิกที่ sprite font next แล้วเลือก set text ครับเลือก set text next ลบเครื่องหมายคำพูดออกนะครับตรงนี้เราจะพิมพ์คำว่า button ก็คือตรงนี้ btn select นะครับดับเบิลคลิกเอาเลย แล้วก็ dot ชื่อตัวแปรภายในนะครับก็คือ lev Btn select lev done นะครับก็จะให้แสดงตัวนี้ออกมา จากนั้นคลิกขวาครับที่ลูกศรสีเขียวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ add sub event ขึ้นมาเหมือนเดิม ไปที่นะครับ btn select next นะครับแล้วเลือก compare instance variable อีกครั้งหนึ่ง next ทีนี้ให้เลือกเป็น greater than หรือมากกว่านะครับ ส่วน value นั้นก็คือ level ครับพิมพ์คำว่า level ขึ้นมา แล้วคลิกที่ done ถ้ามากกว่า level นะครับก็ add action แล้วก็ให้ btn select ครับ set frame 1 นั่นเอง done เราจะลองทดสอบกันดู กด play ก็จะเห็นว่า ถ้า Level ตอนนี้นะครับเป็น Level 1 Level อื่นๆนั้นก็จะ ไม่แสดงตัวเลขหรือว่าจะเป็นการ lock Level อยู่นั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราก็มากำหนดต่อเลยครับ ใน e level เนี้ยนะครับ add event ขึ้นมานะครับ touch next นะครับ on tap object next แล้วก็ไปเลือก btn select กดโอเค done คลิกขวาแล้วก็ add another condition นะครับ เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกครับว่า button next compare frame เปรียบเทียบ frame next นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 หรือไม่นะครับ done ขณะที่ปุ่มเป็นเฟรม 0 แล้วก็มีการ touch หรือแตะปุ่มนี้เราก็ add action เลยนะครับ แล้วก็เลือก system next นะครับ go to layout by name นะครับ by name next ตรงนี้ก็พิมพ์คำว่า str ลงไปนะครับ string str วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ในวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนี้นะครับ ให้พิมพ์ ปุ่ม btn ของเราขึ้นมานะครับ btn select ของเรานะครับ dot ชื่อตัวแปรภายในก็คือ lev นั่นเองนะครับ คลิกที่ done เมื่อทำคำสั่งใน event sheet select เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะไปทำคำสั่งในแต่ละ Level ครับของแต่ละเกม โดย Event ที่ควบคุมก็คือ Event Game นั่นเองครับดับเบิลคลิกขึ้นมา Add event touch next on tap object next แล้วก็เลือก btn home โอเคนะครับ done ในการเข้าเล่นแต่ละเกมถ้ากดปุ่ม home แล้วก็ add action นะครับ system go to layout menu นะครับให้กับเมนูหลักนั่นเอง ทีนี้นะครับ ถ้ามีการกดปุ่มนี้นะครับ หมายถึงให้เพิ่มตัวแปร Level เข้าไปนะครับ เพราะว่าเหมือนกับจบด่านแล้ว Level ก็จะเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่า add event นะครับ touch on tap object win กดโอเค done add action system next ทำการ add to เป็นการเพิ่มค่าให้กับตัวแปร next แล้วเลือก level นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 done ครับ ก็จะเป็น level 2 level 3 ต่อไปในแต่ละด่านนะครับ จากนั้น add event ขึ้นมาอีก เลือก system next เลือก on end of layout นะครับ เมื่อออกจาก layout นี้ในแต่ละครั้งนะครับ on end of layout done จะให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ลูกศรสีเขียวเลย add sub event ขึ้นมาครับแล้วไปที่ system นะครับ system next เลือก compare to value นะครับ เลือก compare to value next นะครับ ใน value แรกนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า layout name นะครับ layout นะครับ layout name ตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกเอาเลย แล้วตรงนี้ให้เลือกเป็นมากกว่าหรือ greater than มากกว่าอะไรนะครับ มากกว่าตัวแปรที่ชื่อว่า level นะครับเราคลิกเอาเลย done ถ้ามากกว่าให้ทำอะไร เราก็ add action system นะครับทำการ set value next ให้ level นี้นะครับ value มีค่าเท่ากับ layout name นะครับ layo นะ layout name ตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเอาเลย คลิกที่ done นะครับ นี่คือในแต่ละด่านนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ run กด play นะครับ ก็จะให้เล่นด่านที่ 1 พอคลิกด่านที่1นะครับ ก็เล่นๆจนจบนะครับ จบก็คือ finish คลิกปุ่มนี้1ครั้งนะครับ เป็นการเพิ่ม Level นะครับสำเร็จแล้วนะครับ เราก็กลับ พอกลับมาเล่นอีกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีด่านที่ 2 ให้เราสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ พอเราคลิกด่านที่2นะครับ ก็จะไปเล่นเกมใน Level ที่2นะครับ พอเล่นจนเสร็จนะครับ คลิกปุ่มนี้1ครั้ง Win ก็เป็นการเพิ่ม Level เข้ามา พอกดปุ่ม Home นะครับ แล้วกลับเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะเปิดด่านที่ 3 ให้เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกด่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ในการทำ Level ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ